สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาแนะนำชุดระบบเครื่องเสียงติดรถยนต์ในรถ Toyota Camry นั่นเองครับซึ่งรถ Toyota รุ่นนี้ครับออกแบบมาให้การขับขี่และ feeling ในการนั่งเนี่ยมีความนุ่มสบายครับและให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมจากเซตระบบเครื่องเสียงใหม่ที่เราจะติดตั้งในวันนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเซตระบบเครื่องเสียงเซตนี้กันครับ คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมก็ต้องมาพร้อมกับชุดลำโพงคุณภาพสูงจาก เจ แอล Audio ซึ่งคันนี้เราได้ติดตั้งชุดลำโพง เจ แอล ที่เป็นรุ่น ซี หนึ่ง ครับโดดเด่นในด้านของการให้พลังเสียงเบสที่หนักแน่นและทรงพลังทำให้ทุกเพลงคุณผู้ชมจะได้ประสบการณ์การฟังเพลงที่สมบูรณ์แบบครับซึ่งในเซตนี้มีการติดตั้งชุดลำโพงทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันครับเซตสำหรับชุดลำโพงติดตั้งคู่หน้าเราเลือกใช้ลำโพง สอง ทางแบบแยกชิ้นครับเขาจะมีการแยกกันของชุดลำโพง Tweeter ขนาด หนึ่ง นิ้วแบบนี้มาให้ครับจับคู่กันกับตัวชุดลำโพง Mid Range นะครับลำโพงเสียงกลางไซส์ หกจุดห้า นิ้วให้พลังเสียงเบสได้ลึกและต่อเนื่องกันครับมาที่ลำโพงคู่หลังเราเลือกใช้เป็นลำโพง coax นะครับลำโพงสองทางที่รวมเอาครับข้อดีของชุดลำโพง tweeter และวูฟเฟอร์รวมเข้าด้วยกันทำให้ตำแหน่งเดียวเนี่ยสามารถถ่ายทอดเสียงได้อย่างครบทุกย่านความถี่เลยครับ และถัดมายังได้ติดตั้งเจ้าตัว Active Subwoofer with ดี เอส พี ครับ Digital Signal Processor ซึ่งจะช่วยให้ระบบเสียงถูกปรับแต่งให้ได้เสียงเบสที่ละเอียดและชัดเจนเพิ่มความลึกและมิติของเสียงและข้อดีอย่างหนึ่งครับเขายังมาพร้อมกับชุด Amplifiers แบบ สี่ Channel ภายในตัวด้วยครับสำหรับการไปขับตัวชุดลำโพงใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปซึ่งจะช่วยให้ครับการปรับแต่งเสียงทั้งเสียงเบสเสียงกลางแหลมทำได้อย่างครบถ้วนและไปในทิศทางเดียวกันครับ เรามาถึงขั้นตอนในการติดตั้งตัวชุดลำโพงใหม่แล้วนะครับทั้งคู่หน้าและคู่หลังติดตั้งในลักษณะแบบเดียวกันครับซึ่งจะมีความเรียบร้อยและลงตัวนะครับในช่องตำแหน่งการติดตั้งเดิมของเขาเริ่มต้นกันที่คู่หน้ากันก่อนเลยครับคันนี้เราเลือกใช้ลำโพงแบบสองทางแยกชิ้นนะครับก็จะมีการแยกกันของชุดลำโพง tweeter ขนาดหนึ่งนิ้วครับติดตั้งเข้าที่ตำแหน่งบนคอนโซลแดชบอร์ดนะครับใส่ในช่องตำแหน่งเดิมได้อย่างเรียบร้อยเลยครับและส่วนที่ประตู ตัวนี้เป็นหน้าที่ของการติดตั้งลำโพงวูฟเฟอร์ครับที่จะให้พลังเสียงเบสที่มีความหนักแน่นมีความกระชับหากใครที่ชอบเสียงเบสแบบแน่นๆนะครับตำแหน่งตัวนี้ถือว่าสำคัญมากๆด้วยครับและคันนี้เรายังมีการเสริมด้วยชุดอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปที่ประตูครับเพื่อช่วยให้ประตูนั้นมีความเป็นเหมือนกับตู้ลำโพงที่มีความหนาและปิดสนิทมากยิ่งขึ้นครับซึ่งแน่นอนครับจะเสริมทำให้ลำโพงวูฟเฟอร์ตัวนี้ครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ รถสี่ประตูแบบซีดานอยากจะเพิ่มพลังเสียงเบสครับผมขอแนะนำแบบคันนี้เลยครับคันนี้เราได้เลือกการติดตั้ง Active Subwoofer ซึ่งเป็นซับที่มาพร้อมกับ Amplifiers นะครับไปขับตัวชุดลำโพงและตัวซับเขาเองยังมาพร้อมกับซับขนาด แปด นิ้วเพื่อเพิ่มพลังเสียงเบสให้การฟังนั้นหนักแน่นมากยิ่งขึ้นครับตำแหน่งการติดตั้งที่ดูลงตัวและเหมาะสมสำหรับรถแบบนี้นะครับเราเลือกติดตั้งไว้ที่บริเวณใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับซึ่งสามารถติดเข้าไปได้ลึกและขนาดของเขาก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไปไม่กระทบกับการสไลด์เบาะสามารถติดตั้งในลักษณะแบบนี้ได้พอดีเลยครับและให้คุณภาพเสียงที่ดีเดี๋ยวผมจะมีการจูนเสียงผ่าน พี ซี ครับให้เสียงนั้นมีความใสมากยิ่งขึ้นรายละเอียดเสียงดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ